สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ๊อฟปล่อยส่งมอบรถเอเชียอินเตอร์คูลอีกแล้วค่ะวันนี้ โอ้ร้อนหน่อยวันนี้ใส่สูทเต็มยศเลยค่ะ
วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์แม่หน่อยนะคะ วันนี้ แม่คะนี่เป็นวิดีโอนะสั้นๆ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้แม่เป็นไงข้างคะวันนี้มารับรถกับออฟมา
ก็พอใจค่ะ
เออการบริการหนูเป็นยังไงบ้างเอ่ยเออ
เยี่ยมค่ะเยี่ยม เยี่ยม
ของแถมแม่ได้ครบไหม
ครบค่ะ
เอ๊ะเราวันนี้แม่ก็ไม่ได้ใช้เงินหรอกใช่ไหมเอ้ย
ค่ะไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอบหน้าแม่จะมาเอาอีกใช่ไหมคะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่อ๊อฟจะพาอ่าลูกค้าดูรถอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ออฟแถมอะไรให้มั่งเนาะไปแม่ไปดูกันเดี๋ยวออฟจะบอกนะคะอันดับแรกเลยมีฟิล์มนะคะ ตัวนี้นะเป็นของแถมให้แม่นะคะ ฟิล์มกันสาดเบ้ามือจับ
อืม
อ่านี่สำหรับรถอ่าห้องเย็นนะคะ ของแถมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นที่แม่ใช้ประจำเลยคืออะไรคะใช้บัตรน้ำมันไหม
ค่ะ น้ำมันค่ะ
น้ำมันสำคัญใช่ไหมคะออฟให้น้ำมันแม่ไปเยอะมากเลยเนาะคุ้มจริงๆรอบนี้
ค่ะ อืม
อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวสำรวจรอบรอบแอร์นะคะ พวกตู้แอร์อะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาแม่เดินดูนะคะ โอเค อันนี้แม่มาออกกับออฟเป็นคันแรกเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวคันต่อไปเดี๋ยวเราว่ากันทีหลังใช่ไหมคะ <laughs>
ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าจะกลับมาอีกนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแอร์โคเวนะคะแม่ อันนี้แม่จะให้ใครขับคะคันนี้
อ๋อ จะให้พ่อว่าจะไปขับเอง <chuckles> ถ้าเกิดไม่ไหวจริง
อ๋อ
ๆ ก็จะจ้างคนขับค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
จ้ะ
นี่จะเป็นแอร์โคเวนะคะ
ค่ะ
ส่วนตู้จะอยู่ที่เมตรแปดนะคะ ภายในนะคะ ความสูง อ่า ของพ่อน่าจะแบบบิดนิดนึง แล้วก็ข้างนอกจะประมาณสองเมตรนะคะแม่
จ้ะ
โอเค วันนี้สั้นๆเนาะบางทีอากาศร้อนแล้วก็ลูกค้าก็มานานแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหิวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบหน้าพี่อ๊อฟจะปล่อยคันไหนอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แม่สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ